สวัสดีครับเพื่อนทุกคนเจอกันอีกเช่นเคยกับช่องของ TanapholStation นะครับผม แน่นอนครับวันนี้นะครับผมโก้ก็มีผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าสองตัวที่โก้ใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มาถึงปีนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงโฟมล้างหน้าที่สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่มีสภาพผิวที่แพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวง่ายนะครับก็สภาพผิวมันนะครับไปดูกันว่าสองตัวที่โก้จะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมมีตัวไหนบ้างนะครับผมก่อนอื่นนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนสองตัวที่โก้จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นสองตัวนี้เลย ตัวแรกที่โก้จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นของเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเพื่อนทุกคน Eucerin พี เอช ห้า Sensitive Facial Cleanser นะครับผมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าหน้านะครับผมก็คือเป็นอีกหนึ่งโฟมล้างหน้าที่กูรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแบบมันดีกับสภาพผิวของกูมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สภาพผิวแพ้ง่ายแล้วก็แบบเป็นสิวง่ายนะครับกูรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับผมใครที่ผิวหน้ามันนี่คือตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับนอกจากช่วยในเรื่องของสิวแล้วนะครับผมเขาจะช่วยในเรื่องของแบบว่ากักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผิวหน้าแบบมีความแบบแห้งตึงหรือว่าแบบมีความแบบขาดขาดความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยตัวนี้คือเอาอยู่นะครับนะครับถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนะครับผมตัวนี้คือบอกว่าใครที่ผิวหน้าแบบอ่า sensitive ง่ายแล้วก็แบบไวต่อการแบบระคายเคืองนะครับผมตัวนี้เอาอยู่อย่าง โก้กล้ารับโก้โก้กล้ารับประกันเลยว่าคือตัวนี้คือแบบทุกคนต้องชอบแน่ๆนะครับคือแล้วอย่างนะครับผมราคาถูกดีนะครับอันนี้คือโก้แบบใช้แค่แบบไซส์เล็กนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับก็ในราคาร้อยกว่าบาทเองทุกคนน่าจะหาซื้อได้ในบอกว่าตามแบบบูธวัตสันอะไรนะครับผมในแบบอ่าในห้างบอกว่าซูเปอร์ใหญ่ๆก็มีขายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโฟมล้างหน้าที่ก็รู้สึกว่าเออ เพื่อนๆคนไหนที่สภาพผิวที่บอกแพ้ง่ายเหมือนผมเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งโฟมล้างหน้าที่ สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีไหนๆก็น่าจะใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับผมคือเป็นอีกหนึ่งโฟมล้างหน้าที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้นะครับทุกคนก็ลองแบบไปศึกษาข้อมูลกันดูนะครับว่าสภาพผิวของเพื่อนๆคนไหนเป็นสภาพผิวแบบไหนนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้กับทุกสภาพผิวอีกหนึ่งตัวก็ว่าได้นะครับผมแต่โดยเฉพาะคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวง่ายคือจะดีมากเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นของ Eucerin ตัวนี้เลยนะครับทุกคน เอาล่ะเพื่อนทุกคนเราก็จะมาต่อกันที่ตัวที่สองนะครับผมตัวนี้คือโก้ใช้ก่อนที่จะใช้ของ Eucerin นะครับคือตัวนี้ก็ดีนะครับผมแต่ว่าจะมาต่อกันที่ตัวที่สองเลยนะครับผมก็จะเป็นโฟมล้างหน้าของ Cetaphil ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Gentle Skin Cleanser ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะครับผมตัวนี้นะครับข้อดีนะครับผมเขาจะแบบนอกจากเป็นโฟมล้างหน้าแล้วเนี่ยสามารถที่จะมาทำความสะอาดผิวกายของเราได้ด้วยนะครับผมก็จะแบบอ่าทำหน้าที่ในการแบบ ครีมอาบน้ำนะครับแต่ว่าโก้ขอแนะนำให้แบบมาล้างหน้าเฉยๆก็ได้นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบราคาสูงนะครับผมตัวนี้คือแบบราคาแบบสี่ร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราแบบใช้สบู่ธรรมดาก็ได้แต่ตัวนี้คือเอามาล้างหน้าดีกว่านะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งโฟมล้างหน้าที่ก็รู้สึกว่า ดีไม่แพ้กับตัวนี้นะครับ แต่ก็ชอบตัวนี้มากกว่า อย่าว่ากันนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้ตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่พอเราไปเจอตัวนี้ปุ๊บเราชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าเขาจะแบบไม่ค่อยมียางพาราเนาะ แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าพอเราล้างหน้าเสร็จมันมีความแบบ เหมือนมันยังทิ้งไขมันเหมือนมียางพาราอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เท่าที่โก้เคยอ่านมาไม่รู้ว่ามีรู้ว่าไม่มีนะครับโก้เองก็ลืมนะครับผม แต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับผมสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โก้อยากจะมาแนะนำนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น cleanser สำหรับ ผิวบอบบางแพ้ง่าย ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้ผิว ตั้งแต่ขั้นตอนทำความสะอาด อย่างอ่อนโยนนะครับผมก็เป็นแบบว่าบอบบางผิวแพ้ง่ายก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อ่าน่าจะแบบติดบ้านไว้ได้นะครับผมหรือแบบเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่ามีกำลังทรัพย์ที่จะแบบซื้อสองตัวคือบอกว่าสลับใช้นะครับก็ขอแนะนำนะครับผมวันไหนที่ผิวหน้าของเราไม่ได้หนักไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมก็คือใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าวันไหนที่ผิวหน้าของเราเนี่ยต้องการแบบความสะอาดหรือว่าอ่าความที่บอกว่าเราจะเคลียร์เมคอัพได้ดีมากๆก็คือขอแนะนำตัวนี้นะครับผมก็คือติดบ้านไว้สักสองตัวก็ว่ามันน่าจะโอเคนะครับปริมาณของตัวนี้นะครับก็จะเป็น ห้าร้อยมิลลิลิตร ในราคา แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับผมราคา สี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโปรก็น่าจะแบบประมาณ ห้าร้อย กว่าก็ว่าได้นะครับผมก็แบบแล้วแต่โปรโมชั่นเนาะทุกคนก็ลองไปหาดูนะครับผม ก็ขอแนะนำให้ทุกคนซื้อในช็อปแท้นะครับผมถ้าเกิดเราจะสั่งออนไลน์ก็ขอแนะนำสั่งในแบบอ่า Boots ที่เป็นอ่า official นะครับผมหรือไม่ก็ Watsons ที่เป็นแบบว่าอ่าช็อปแท้อะไรประมาณนี้นะครับขอแนะนำเดี๋ยวเจอของปลอมแล้วบอกว่าคนที่มารีวิวแล้วมันไม่เห็นจะดีเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามีของปลอมเยอะนะครับสมัยนี้ก็ขอแนะนำเวลาที่เราจะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมาเห็นรีวิวคลิปนี้แล้วคุณซื้อเลยแต่ไม่รู้ว่าสภาพผิวของตัวเองเป็นยังไงนะครับ มันก็เสียเงินแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยนะครับผมเพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรเราควรจะปรึกษาหรือว่าไปหาหมอผิวหนังก่อนที่จะแบบใช้ผลิตภัณฑ์เนาะก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกหนึ่งรอบนะครับเผื่อเพื่อนๆทุกคนจะแบบว่าตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Cetaphil Gentle Skin Cleanser ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายนะครับผม Cleanser สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่เราทำความสะอาดผิวหน้านะครับข้อดีของมันนะครับเขาจะบอกว่าปราศจากสบู่และน้ำหอมนะครับผมเพื่อการใช้เป็นประจำทุกวันนะครับผมไม่ระคายเคืองต่อผิวนะครับสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับผมแทนสบู่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นโฟมล้างหน้าในตำนานก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรคือตัวนี้คือแบบไม่เคยหายไปนะครับผมก็คือแบบ ถ้าเกิดเราไปเปิดอ่านรีวิวเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีคนรีวิวกันอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโฟมล้างหน้าที่ก็อยากจะฝากกันไว้นะครับผมวันนี้ก็สองตัวนี้เนาะที่ก็มาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นของ Eucerin แล้วก็ของ Cetaphil นะครับผมยังไงก็ลองไปเปิดคลิปรีวิวของคนอื่นที่แบบว่าอธิบายรายละเอียดมากกว่าผมด้วยนะครับผมแล้วก็แบบว่าตัดสินใจไปซื้อกันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงแล้วก็อยากจะถามในส่วนไหนก็คือคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ